สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข่าวสารค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง คิวงานของทั้งคู่วันนี้ พักผ่อนค่ะ วันนี้ไม่มีคิวงานร้องเพลงนะคะ ใจเกินร้อยพักวง ส่วนแอนอรดีก็พักวงเหมือนกัน พักผ่อนชาร์จแบตให้เต็มที่พรุ่งนี้ลุยงานกันต่อ เมื่อวานซอแอนมีคิวงานที่หนองคายหลังจากจบงานซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณเจ้าภาพและ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีและทางไลฟ์สด ขอขอบพระคุณเจ้าภาพงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี เมืองหนองคาย และงานกาชาดประจำปี สองห้าหกเจ็ด ที่ให้โอกาสแอนอรดีและทีมงานอรดีแบนด์ได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องหนองคาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ใส่อีโมจิเลิฟๆมาให้หนึ่งดวง แฮชแท็ก แอนอรดี แฮชแท็ก แอนอรดีแบนด์ค่ะ แอนก็ได้โพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกๆท่าน พร้อมทั้งของรางวัลน้ำใจให้นะคะ ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยก็ได้โพสต์ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพร้อมเจ้าภาพ เมื่อวานมางานที่ร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อเช้าก็ได้โพสต์ขอบคุณว่ากราบขอบพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส วัดลาดวาลี และคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านโคกล่าม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ที่เมตตาให้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย ได้มาทำการแสดงในงานนมัสการพระธาตุเมืองพรม เที่ยวชมปราสาทรวงข้าว นมัสการหลวงปู่เหมือน ขอบพระคุณที่เมตตาหมอลำใจเกินร้อยได้มาทำการแสดงเป็นปีที่เจ็ดครั้งที่เจ็ด ขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านโคกล่าม พี่น้องร้อยเอ็ดและแฟนๆทุกๆท่านที่มานั่งชมให้กำลังใจหน้าเวทีครับ จบอย่างสวยงามคณะหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงที่ไหน แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านพร้อมหน้าพร้อมตามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ยอดจริงๆ เอฟ ซี แม่แม่เพิ่มพลังเติมพลังให้กับบอสบอยได้อย่าง น่ารักจริงๆเลยค่ะ วันนี้ทั้งคู่พักวงนะคะ ก็เจอกันอีกทีหนึ่งคืองานวันพรุ่งนี้เนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอยกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดี และบอยศิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ